สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องศึกษาก่อนเช่าหาสะสมครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ เราได้ชมนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ เราได้เห็นเนื้อหามวลสาร เราได้เห็นการตกผลึกของแคลไซต์ ซึ่งที่เกิดขึ้น กับพระนะครับ กับพระที่สร้างมา 57-58 ปีนะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณลุงนะครับ ที่นำพระสมเด็จ บางขุนพรหมปี 09 นะครับ มาให้ส่องมาศึกษา พระสมเด็จบางขุนพรหมปี 09 นะครับ หลังจากอย่างที่เรารู้นะครับ ได้นำ ชิ้นส่วนของพระสมเด็จ ที่ชำรุดเสียหายนะครับ ที่ชำรุด เสียหายในตอนเปิดกรุปี 2500 นะครับ ได้นำมาบด แล้วนำมาเป็นส่วนผสมในพระสมเด็จบางขุนพรหมปี 09 ครับ อย่างที่เราได้เห็น เราได้ส่อง เราได้วิเคราะห์นะครับ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ไปแล้วเมื่อ EP ที่แล้วนะครับ ปรากฏว่านะครับ เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลง ของวัตถุ การเปลี่ยนแปลงของปูนเปลือกหอยนะครับ พระสมเด็จบางขุนพรหมปี 09 นั้นมีความพิเศษ ตรงที่นะครับทำได้นำเศษ พระสมเด็จของบางขุนพรหม ที่แตกกุปี 2500 ที่ชำรุดเสียหายมาบดแล้วนำมาผสมอยู่ในองค์พระ เราได้เห็นการเปลี่ยนแปลง เราได้เห็นการตกผลึกของแคลไซต์นะครับในพระ ปี 09 ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกนะครับสำหรับตัวผม ถ้าเป็นพระนะครับที่สร้างขึ้นมาใหม่นะครับ อาจที่สร้างมาจากปูนเปลือกหอยนะครับ อาจจะมีการตกผลึกของแคลไซต์อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับของแคลเซียมไบคาร์บอเนตนะครับ ก็คือปูนเปลือกหอย จริงๆแล้วพระที่จะสร้างอายุ ประมาณนี้นะครับ เราน่าจะเห็น การเปลี่ยนแปลงนะครับ เราอาจจะเห็นกลุ่มของอะลาโกไนท์ อาจจะมีการปกคลุมของแคลไซต์บ้างประปรายนะครับ แต่ว่าในพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ปี 09 นั้นไม่นะครับ กลับเป็นการตกผลึกของแคลไซต์ที่หนาแน่น เหมือนกับพระที่สร้างถูกสร้างมาเป็นร้อยปีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่นะครับ ที่เราได้มาส่องมาวิเคราะห์นะครับ ในพระบางขุนพรหมปี 09 วันนี้ นะครับ เราจะมาส่อง ปี 09 นะครับ พิมพ์เจดีย์นะครับ เนื้อหาพระ ดูหนึกนุ่มนวลตานะครับ ผิวเนื้อพระดูแน่นนะครับผิวเนื้อพระดูแน่น พิมพ์ทรงคมชัดสวยงามนะครับพิมพ์ทรงคมชัดสวยงาม มาเราจะมาส่องพิสูจน์กันนะครับเราจะมาส่องพิสูจน์กัน ครับ ท่านจะได้เห็นเนื้อหานะครับ ของพระบางขุนพรหมปี09นะครับท่านจะได้เห็นเนื้อหา หนึกนุ่มนะครับนวลตานะครับเนียนตามากนะครับเนื้อหา อาจจะเป็นเพราะว่าการใช้นะครับผงปูนที่มีความละเอียด เลยทำให้เนื้อพระดูเนียนตานะครับ เราจะเห็นเม็ดมวลสาร ขึ้นมาเต็มองค์พระเลยนะครับเม็ดมวลสารนะครับ เม็ดดำเม็ดแดง เม็ดส้มนะครับ เป็นเรื่องที่แปลกนะครับว่า พระบางขุนพรหม องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ทรงเจดีย์ ทำไมมีเม็ดมวลสารเยอะเต็มไปหมดนะครับ เราจะมาวิเคราะห์ ร่วมกันนะครับ ช่องส่องศึกษาก่อนเช่าหาสะสม นะครับเราแค่เพียงว่ามาส่องศึกษามาวิเคราะห์กันนะครับเราไม่ได้มาชี้ชัดฟันธง ถึงความแท้เก๊ขององค์พระนะครับ แต่เราจะมาส่องมาวิเคราะห์เพื่อเป็นไกด์เพื่อเป็นแนวทางในการที่เรา จะได้ไปเช่าหาสะสม มาไว้บูชานะครับ เรามาศึกษาเรามาวิเคราะห์เรามาส่องดูกันก่อนนะครับ เอาเป็นแนวทางนะครับในการไปเช่าหา ท่านจะเห็นเม็ดมวลสาร ขึ้นอยู่เต็มองค์พระ ครับวันนี้เรามาตั้งคำถาม กับองค์พระ ว่าภายในขององค์พระนั้นมีอะไรให้เราได้ส่องศึกษาบ้างนะครับจากที่ท่านเห็นท่านก็จะเห็นเม็ดมวลสารนะครับต่างๆเม็ดดำเม็ดแดง เม็ดเทาเม็ดแร่ต่างๆนะครับท่านดูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาขยายดูนะครับการตกผลึกของแคลไซต์ การตกผลึกของอะลาโกไนต์นะครับที่มีความเปลี่ยนแปลง กับพระที่ถูกสร้างมาจากปูนเปลือกหอยนะครับ พระบางขุนพรหมนะครับปี09นี้มีความพิเศษก็ตรงที่ว่าได้นำนะครับ ชิ้นส่วนของพระบางขุนพรหมที่แตกกรุนะครับปี 2500 นะครับ มาเป็นส่วนผสม มาเป็น วัสดุนะครับ ร่วมกับปูนเปลือกหอยและว่านต่างๆนะครับตามตำรานะครับในสูตรของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ เราก็มาดูกัน เราจะมาพิสูจน์กันนะครับว่า ในพระองค์นี้จะมีการตกผลึก ของแคลไซต์เหมือนพระบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่ที่เราได้ชมกันไปนะครับเมื่อ EP ที่แล้วนะครับ นี่เราจะมาเพิ่มกำลังการขยายให้สูงขึ้นนะครับ เพื่อที่เรา จะได้ดูความเปลี่ยนแปลง บนพื้นผิวองค์พระนะครับ ตอนนี้ผมจะใช้กำลังการขยายนะครับ ประมาณที่ 400 เท่านะครับโดยประมาณนะครับ ท่านดูนะครับบนผิวพระ มีความสวยสดงดงาม เราจะเห็นเม็ดมวลสาร ที่อยู่บนองค์พระนะครับชัดเจน ดูครับ ชัดเจน มีการตกผลึกของแคลไซต์นะครับมีการตกผลึกของแคลไซต์ มีเม็ดมวลสารค่อนข้างเยอะนะครับพระองค์นี้ สำหรับท่านใดนะครับที่เคยศึกษาที่เคยมีนะครับ พระ บางขุนพรหมปี09นะครับ ท่านสามารถเข้ามาชี้แนะเข้ามาคอมเมนต์นะครับ เข้ามาวิเคราะห์ ว่าพระองค์นี้ อยู่ในช่วงอายุการจัดสร้างไหมนะครับ มีเม็ดมวลสารขึ้นเต็มองค์พระไปหมด แต่ที่สำคัญนะครับพระองค์นี้ ถูกสร้างมา 57-58 ปีนะครับ ทำไมถึงมีคราบแคลไซต์ที่ปกคลุมแน่นหนา ท่านลองสังเกตนะครับ มีการตกผลึกของแคลไซต์ที่แน่นหนา เป็นไปได้ไหมครับว่าการที่มีแคลไซต์ตกผลึกที่แน่นหนานั้นเป็นเพราะว่า พระบางขุนพรหมปี09นี้ มีส่วนผสม ของพระสมเด็จที่แตกกรุปี 2500 นะครับมีพระสมเด็จมีส่วนผสมที่ของพระสมเด็จที่มีอายุเกิน100 ปีผสมอยู่ในองค์พระปี 09 จึงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ขึ้นในองค์พระนะครับการตกผลึกของแคลไซต์ ที่ท่านเห็น สวยสดงดงามมากนะครับการตกผลึกที่สวยสดงดงามมากเห็นไหมครับเม็ดมวลสาร นะครับ พระ57 58 ปีนะครับ มีการตกผลึกแคลไซต์เหมือนพระที่ถูกสร้างมาเป็นร้อยปีนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ น่าแปลกใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ เมื่อวานที่เราส่องนะครับพิมพ์ใหญ่ก็เป็นการตกผลึกในลักษณะนี้ วันนี้เรามาส่องนะครับพิมพ์เจดีย์ ก็มีการตกผลึกที่แน่นหนา นั่นหมายความว่าพระในปี 09 นะครับ บางขุนพรหมปี 09 นั้น ก็คงจะเป็นแบบนี้ทุกองค์เป็นไปได้ไหมแต่นะครับเพราะว่าผมยังไม่เคยมีโอกาสนะครับ ส่องพระสมเด็จบางขุนพรหมที่มีคนยืนยันว่าเป็นพระแท้นะครับ ผมก็ยังไม่เคยเห็นผมเพิ่งได้มาสององค์นี้นะครับที่คุณลุงนะครับท่านเอามาให้ผมส่องวิเคราะห์ ผมได้รับนะครับการบอกกล่าวจากท่านว่าพระของท่านสององค์นี้ เป็นพระบางขุนพรหมปี 09 นะครับ แต่ท่าน ผมก็ไม่กล้ายืนยันว่าพระองค์ที่ท่านมานี้ได้มานี้เป็นพระแท้ไหมนะครับ เพราะว่า ผมก็ไม่กล้าชี้ชัดฟันธงพอแกบอกว่าเป็นปี 09 นะครับผมก็เอามาส่องเอามาวิเคราะห์ดู ก็ปรากฏว่าอย่างที่ทุกคนทุกท่านเข้ามาชมได้เห็นครับ มีการตกผลึกของแคลไซต์ นะครับ เราพบเจอมวลสาร ที่แน่นหนาเห็นไหมครับมีมวลสาร ให้เราได้ดู นะครับ ที่สำคัญ เป็นการตกผลึกของแคลไซต์ ที่แน่นหนานะครับเหมือนกับพระที่ถูกสร้างมาเป็นร้อยปี ในตัวพื้นผิวองค์พระนะครับถ้าเราดูด้วยตาเปล่า หรือว่าเรา ใช้กล้อง 10x นะครับในการส่องดู ก็เหมือนพระใหม่นะครับก็เหมือนพระใหม่นะครับเพราะว่าสร้างมาแค่ 57-58 ปีนะครับในช่วงระยะเวลานี้ แต่พอเราเอามาขึ้นกล้องขยายกำลังสูง นะครับมันก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจนะครับว่าทำไมนะครับการตกผลึกของแคลไซต์ถึงได้แน่นหนาขนาดนี้นะครับ เนื้อหามวลสารครบนะครับท่านดูนะครับ เนื้อหามวลสารครบนะครับ จากที่เราดูผิวพระเนียนนุ่มนวลตานะครับแต่เราพอเรามาขยายด้วยกล้องกำลังสูง ปรากฏว่าเราจะเห็นกลุ่มก้อนนะครับ ของ วัสดุมวลสารนั้นไม่ได้ยังเป็นก้อนให้เราได้เห็นนะครับนั่นก็หมายความว่า อาจจะเป็นเพราะนะครับชิ้นส่วนนะครับของพระสมเด็จ บางขุนพรหมที่แตกกุปี 2500 นะครับแล้วเอามาบดมาตำนะครับแล้วเอามาใส่ในองค์พระ อาจจะ บดตำ ไม่ได้ละเอียดนะครับถึงเราเห็นเป็นกลุ่มก้อน นะครับซึ่งจะแตกต่างกับพระสมเด็จนะครับ หลายๆองค์ที่เราเอามาส่องเอามาวิเคราะห์กันนะครับไม่ว่าจะเป็น สมเด็จวัดระฆังนะครับสมเด็จเกศชโยนะครับพระสมเด็จที่ผมเอามาส่องใน EP ก่อนหน้านี้นะครับ เราจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับกลุ่มก้อนนะครับของเนื้อหามวลสารในลักษณะนี้แต่ในพระสมเด็จบางขุนพรหมปี 09 นี้นะครับ เราได้เห็นนะครับวัสดุมวลสารเป็นกลุ่มก้อนนะครับนั่นแสดงว่า พระสมเด็จนะครับที่แตกกรุปี 2500 แล้วนำมาบดมาตำเพื่อเป็นส่วนผสมในพระสมเด็จบางขุนพรหมปี 09 นั้นนะครับอาจจะไม่ละเอียดเป็นแป้งนะครับอาจจะไม่ละเอียดเป็นแป้งอาจจะไม่ละเอียด นะครับแล้วก็เอามาผสมกับปูนเปลือกหอยแล้วว่านต่างๆตามพิธีตามความเชื่อแล้วมวลสารต่างๆนะครับ ที่ จัดสร้างอยู่ในพระองค์นี้ สิ่งที่เราเห็นนะครับการตกผลึกของแคลไซต์ที่หนาแน่นท่านจะเห็นไหมครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะครับว่าทำไมพระที่ถูกสร้างมาแค่ 57-58 ปีถึงมีเนื้อหามวลสาร แล้วก็มีการตกผลึกของแคลไซต์ที่แน่นหนานะครับ ถ้าท่านดูนะครับเม็ดมวลสารนะครับ ต่างๆที่อยู่ในองค์พระนะครับจะเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ จะไม่ละเอียดเนียนตาเหมือนที่เราใช้กล้อง 10x หรือว่าเราดูด้วยตาเปล่านะครับถ้าเราดูด้วยตาเปล่าผิวพระจะเนียนนุ่มนะครับ แต่พอเรามาส่องนะครับเราก็จะเห็นนะครับ เม็ดกลุ่มมวลสารต่างๆนะครับเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาส่อง พระสมเด็จนะครับบางขุนพรหมปี 09 พิมพ์ทรงเจดีย์นะครับ มองด้วยตาเปล่าก็คล้ายๆพระใหม่นะครับเพราะว่าสร้างมาแค่ 57-58 ปีนะครับ แต่พอ เรามาใช้กล้องขยายกำลังสูงดู ปรากฏว่าสิ่งที่เราเห็นนะครับเห็นไหมครับท่านจะเห็นเม็ดมวลแร่ ดินเจ็ดป่าดินเจ็ดโปงนะครับท่านจะเห็นนะครับ เม็ดมวลแร่ที่อยู่ในองค์พระ การตกผลึกของแคลไซต์นะครับที่แน่นหนา นะครับเป็น ถ้าท่านใดนะครับที่มีพระบางขุนพรหมนะครับปี09แท้ๆเลยนะครับอยากจะมาร่วมส่องพิสูจน์นะครับอยากจะเอามาศึกษาร่วมกันกับผมก็ยินดีนะครับเพื่อที่จะได้เป็นการเพิ่มพูนความรู้นะครับแล้วคนที่เข้ามาติดตามนะครับเข้าที่มาชมในช่องนี้ก็จะได้มีความรู้เพื่อเป็นแนวทางนะครับไปเช่าหาสะสมบูชา พระบางขุนพรหมปี09นะครับ วันนี้นะครับ EP นี้ผมหวังอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนทุกท่านนะครับ หวังว่า EP นี้จะเป็นไกด์นำทางให้ท่านนะครับไปเช่าหาสะสมบูชานะครับพระสมเด็จบางขุนพรหมปี09นะครับวันนี้เราได้พิสูจน์แล้วว่า ปี09นะครับ พิมพ์ทรงเจดีย์แล้วก็พิมพ์ใหญ่ EP ก่อนหน้านี้นั้นมีเนื้อหาที่เหมือนกันมีการตกผลึกแคลไซต์ที่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น EP หน้านะครับก็มาดูกันติดตามกันนะครับว่าผมจะมีพระอะไรมาส่องมาพิสูจน์รุ่นไหนนะครับเท่าที่จะหาได้นะครับผมจะหามาส่องมาพิสูจน์ร่วมกันนะครับเราจะมาศึกษาร่วมกันเราไม่ได้มาชี้ชัดฟันธงนะครับว่า พระจะแท้หรือพระจะเก๊แต่เราจะมาส่องมาวิเคราะห์กันให้เห็นสิ่งที่อยู่ภายในองค์พระนะครับเราจะมาตั้งคำถามกับองค์พระแล้วให้นะครับแล้วให้องค์พระท่านเป็นผู้ตอบเรานะครับ วันนี้หวังว่าทุกคนทุกท่านคงจะได้คำตอบเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับกับพระบางขุนพรหม พิมพ์เจดีย์ปี09นะครับ คลิปนี้ EP นี้นะครับก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์พบกัน EP หน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ